สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจถ่ายไปเรื่อยเนาะ วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธที่ 27 ตุลาคม 2021 วันนี้ก็จะชวนมาชมบรรยากาศเนาะ เป็นบรรยากาศหลังบ้าน บรรยากาศหลังบ้านที่มีแต่ต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลย ตอนนี้ก็ ใบไม้ก็จะหลากสีมากเลยเห็นไหม คือเข้าสู่ใบไม้ร่วงแล้ว ต้นไม้ก็จะแห้งๆ แต่เขาไม่ตายนะ แค่ใบไม้มันร่วง เดี๋ยวพอช่วงซัมเมอร์ก็ขึ้นมาอีก ตรงนี้จะเป็น ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านเนาะ เป็นบ้านเขาเอง เห็นไหม คือใบไม้มันหลากสีมาก สวยดี ส่วนบรรยากาศตอนนี้ก็จะแบบอึมครึมอึมครึม อุณหภูมิก็ประมาณ 10 องศา ลมแรง แล้วก็ฝนก็ตกเป็นแบบบางช่วง มันก็ตกทั้งวันแหละ แต่แบบบางช่วงก็แรง บางช่วงก็เบา แต่มันจะเปียกตลอดเลยอะเนาะ และนี่ก็คือบรรยากาศหลังบ้านที่มีแต่สวน และที่มีแต่ต้นไม้ แล้วก็จะมีหมาหนึ่งตัวพาเขามาเดิน พาเขามาออกกำลังทุกวัน โอเค เท่านี้ละค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย